การพ่นยาล้างต้นฟื้นต้นและการล้างสาร สวัสดีครับผมถาวรการเกษตรหนึ่งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่าทีนี้มีลูกค้าถามเข้ามานะครับว่าหลังจากการ ตัดเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จหมดแล้วเราจะฟื้นต้นและเราจะดูแลต้นในรูปแบบไหนต่อไปนะครับ อ่าขอเริ่มขอเริ่มทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราตัดผลผลิตเสร็จแล้วเราก็จะ เราก็จะพ่นยาพ่นยาใส่ใบทั้งหมดเลยนะครับพ่นยาใส่ใบ ดูแลใบดูแลยอดดูแลเรื่องหนอนดูแลเรื่องโรคนะครับแล้วก็พ่นยาคลาย คลายสารตกค้างคลาย สารพิษต่างๆที่อยู่ในลำต้นนี่แหละครับเคลียร์ออกให้หมด ครับ เมื่อเราพ่นเรียบร้อยนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือ ก่อนตัดผลผลิตนะครับเราไม่ได้พ่นยานะพ่นยาที่เป็นเคมีที่เป็นรุนแรงนะครับเพราะว่าเราจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตให้ลูกค้าเนาะ พอพอพ่นไปแล้วทีนี้ ยอดยอดแขนงท้องกิ่งนะครับ ตรงนี้เรียกว่ายอดแขนงท้องกิ่งนะครับ ถ้าเป็นสูตรของผมเองนะผมจะปล่อยให้มันแก่จัดเลยนะครับปล่อยให้แก่จัดเลยครับ ปล่อยให้แก่จัดเพื่อที่จะ สะสมอาหารเข้าท้องกิ่งตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ายอดแขนงท้องกิ่ง ชุดที่หนึ่งนะครับ เมื่อใบแก่จัดเสร็จปุ๊บ ก็จะตัดตัดแต่งออกนะครับตัดแต่งออกให้หมดเลยนะครับ ตัดแต่งออกหมดก็ฉีดยาบำรุงแรงต่างให้เรียบร้อยเหมือนเดิมครับ ทีนี้ ขยับมาดูใบ ใบที่เขาแก่ๆจัดอยู่ข้างนอกนี่ก็คือกิ่งไหนที่มัน มันทึบมันหนามันชิดหรือมันเป็นโรคเราก็ต้องตัดแต่งออกเลยนะครับไม่ต้องรอ แต่ว่าแขนงท้องกิ่งนี่คือเราจะรอให้เขาแก่จัด ค่อยตัดแต่งออกนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นหนาเงี้ยนะก็แต่งออกเลย แต่ตัวนี้ก็คือ รอให้เขาแก่จัดค่อยแต่งแต่งเสร็จปุ๊บก็ปล่อยยาว ปล่อยยาวจนถึงเดือนปลายฝนเลยนะครับ ปล่อยให้ปลายฝนเลยเราค่อยแต่งอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรการดูแลของถาวร การเกษตรหนึ่งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับลูกค้าคนไหนอยาก สอบถามหรืออยากทักเข้ามาก็ทักเข้ามาถามผมได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่า รายละเอียดต่างๆของการทำทุเรียนเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ แล้วก็ทักษะหรือว่า วิธีการทำของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นในส่วนของผมผมจะแนะนำพาลูกค้าในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาคร่าวๆเนาะในการ ในการพ่นยาล้างต้น พ่นยาหนอนยาโรคยาลาแล้วก็ พ่น พ่นยาที่ว่าตกค้างในดิน คือทั้งลำต้นทั้งดินเราก็ทำความเราทำความสะอาด เคลียร์เคลียร์สารให้หมดนะครับเคลียร์สารแล้วก็เร่งฟื้นต้นเร่งยอดหนึ่งยอดสองยอดสาม ให้ทันให้เร็วที่สุดนะครับ ครับผมงั้นก็คลิปนี้ก็เอาคร่าวๆสวัสดีครับ ลูกค้าบางรายอยากคุยละเอียดลึกๆลงแปลงก็เดินทางมาหาผมได้นะครับก็ยินดีต้อนรับ และพร้อมให้คำปรึกษาที่ดีเพื่อผลผลิตที่ดีครับผม